สวัสดีวันเสาร์ครับทุกคน นิฮอนมาชิ สุขุมวิท26 ย่านร้านอาหารญี่ปุ่นครับ นานๆมาที นานๆจะโผล่มาแถวนี้สักทีครับ ร้านอาหารญี่ปุ่น ดงญี่ปุ่น ข้างๆ bambinivilla หลัง อาคารมารีนนท์ช่อง3พระราม4ครับ ติดกับเควิลเลจ เควิลเลจก็จะอยู่หลังบิ๊กซีพระราม4นะครับ ซอยสุขุมวิท26 ด้านท้ายซอยที่จะออกพระราม4นะครับ นิฮอนมาชิ มาดูบรรยากาศครับผม งานวันเสาร์ ก็จะเป็นโซนร้านอาหารญี่ปุ่นซะเยอะนะครับ ด้านนี้จะเป็นเวิ้ง รถวิ่งเข้ามาจากซอย26ปากซอยก็คือ เอ็มโพเรียมนะครับเอ็มโพเรียมสุขุมวิท ปากซอย ทะลุเข้ามาโซนนี้ก็จะออก พระราม4แล้วนะครับ ออกโซนพระราม4นิฮอนมาชิ ย่านร้านอาหารญี่ปุ่นครับตรงนี้ โซนอาหารญี่ปุ่น โซนของคนญี่ปุ่นครับ5 โมงกว่าแล้ววันเสาร์ น่าจะยาวครับ นิฮอนมาชิ เพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับ วันเสาร์ โซนของคนญี่ปุ่น ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแทบทั้งนั้นนะครับ ถัดกันไปทางด้านโน้นก็จะเป็น K Village Supermarket ของญี่ปุ่นที่ออกซังญี่ปุ่นก็คือแม่บ้านญี่ปุ่นมาจับจ่ายใช้สอย ทางด้านนี้ก็จะเป็นอาคารมารีนนท์ทางด้านโน้นนะครับแล้วก็ bambinivilla ที่สำหรับเด็กๆไปเรียนพิเศษกันนะครับ ตรงเข้าไปฝั่งโน้นก็คือบิ๊กซีพระราม4ครับ มาเดินดูบรรยากาศครับ วันเสาร์วันเสาร์เหงาได้ไง รอต่อไปครับ standby การรอคืองานเรา5 โมงกว่าครับ อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แดดกำลังดี พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศใน นิฮอนมาชิครับสุขุมวิท26ด้านท้ายซอยที่จะออกพระราม4นะครับ เจอตรงไหนน่าสนใจก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับ สวยงามอยู่นะ บรรยากาศร้านอาหารญี่ปุ่นครับ จัดไป ดอกสวยจังเลย ดอกไม้สวยครับ เหี่ยวแล้วแต่ก็ยังสีชมพูสวยครับ มาชมบรรยากาศร้านอาหารญี่ปุ่นในย่าน สุขุมวิทซอย26ท้ายซอยครับทางที่จะออก พระราม4แล้ว ดอกไม้สีชมพูสวยๆดอกอะไรเนาะ สวยจัง ตรงนี้คือย่านของคนญี่ปุ่นนะครับนิฮอนมาชิ ร้านอาหารญี่ปุ่น เหี่ยวแล้วอ่ะ ดอกเหี่ยวแล้วแต่ก็ยังสีสวยอยู่นะครับยังสีชมพูสวยอยู่ อันนี้ยังไม่เหี่ยวยังสดอยู่ครับ ดอกสีชมพูสวยเลย เสียดายที่มันเหี่ยวแล้ว วันเสาร์วัดเสาร์ครับเหงาได้ไง พามาเที่ยวย่านคนญี่ปุ่นครับร้านอาหารญี่ปุ่น ท้ายซอย สุขุมวิท26ก่อนจะออกพระราม4ครับ นิฮอนมาชิ ร้านอาหารญี่ปุ่นครับตรงนี้ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมครับดอกไม้สีชมพูสวยๆตรงนี้ ตรงนี้บานแล้ว ตรงนี้ยังไม่บานที่บานก็ร่วงไปแล้ว สวยงามครับดอกสีชมพู standby งานครับรอต่อไป งานเราคือการรอ จะเสาร์หรืออาทิตย์ผมก็ติดงานครับผม ตอนนี้ 5:30 พอดี น่าจะ มืดๆนะครับกว่าจะได้เข้าบ้าน จัดไปครับผม เสร็จจากนิฮอนมาชิเราก็มาต่อที่ bambinivilla หลังอาคารมารีนนท์ช่อง3ครับ bambinivilla มุมนี้นะครับ หลังจากไป รอที่ นิฮอนมาชิร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ก็มาต่อที่นี่ครับ bambinivilla อยู่ข้างๆกันนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซน เรียนพิเศษของเด็กๆนะครับ มีที่เล่นที่เรียนของเด็กๆแล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็น สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ โนอา สปอร์ตครับ มีสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ก็จะมีทั้ง เด็กทั้งผู้ใหญ่มาเตะบอลอยู่ในสนามหญ้าเทียมตรงนี้นะครับโซนนี้ส่วนมากจะเป็น ชาวญี่ปุ่นนะครับ เป็นโซนที่ ชาวญี่ปุ่นมาใช้บริการนะครับ ตรงที่เรียนที่แบมบินี่นี่ก็จะเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นพาเด็กๆพาลูกๆมาเรียนพิเศษมาทำกิจกรรมโนอา BKK 26 นี่ก็ส่วนมากจะเป็นชาวญี่ปุ่นมาเตะบอลกันนะครับคนไทยก็มีนะครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นชาวญี่ปุ่นชาวต่างชาติมาเพราะว่าโซนนี้เป็นโซนของคนญี่ปุ่น ทางด้านโน้นก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเควิลเลจ ที่แม่บ้านญี่ปุ่นมาช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทางด้านโน้นก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนิฮอนมาชิ ทางด้านนี้ก็ bambinivilla อยู่หลังตึกอาคารมารีนนท์ช่อง3นะครับเป็นเวิ้งอยู่หลังตึกเนี้ย โซนนี้นะครับ บรรยากาศโอเคนะครับค่ำๆแบบนี้ไม่ค่อยร้อนแต่ถ้าวันไหนมากลางวันก็ร้อนตับแลบเลยครับแถวนี้ มันไม่มีร่ม โซนของคนญี่ปุ่นมาทำกิจกรรมครับตรงนี้เอาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับตรงนี้ก็จะเป็น สนาม ฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับโนอา26ตอนนี้ก็จะมีคนญี่ปุ่นมาเตะบอล มีกิจกรรมอยู่นะครับ งานวันเสาร์ครับผม standby งาน โน้นก็จะเป็น ที่เด็กๆมาทำกิจกรรมกันเราคงไม่เข้าไปถ่ายข้างในนะครับเพราะว่าบางที มันก็จะเป็นที่ส่วนตัวเขาไม่ให้ไปถ่ายนะครับ เสียงดังด้วยแหละเสียงเพลงดัง ถ่ายบรรยากาศโดยทั่วๆไปให้ชมนะครับทางด้านโน้นก็จะเป็นกลุ่มตึกขาวๆนี่คือโรงแรมเดวิดกรุ๊ปครับ สุขุมวิท24โรงแรมเดวิดกรุ๊ปนะครับสุขุมวิท24บรรยากาศยามเย็นครับผม โนอา26นะครับสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ด้านหลังตึก มาลีนนท์ช่อง3ครับผม ด้านนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆมาชมบรรยากาศโดยทั่วๆไป โซนสุขุมวิท26ครับผม หลังจากไปที่ อาหารญี่ปุ่นนิฮอนมาชิมาแล้วนะครับ ก็มาตรงนี้มีศาลพระภูมิตรงนี้สวยมาก สวยงามมากครับตรงนี้ มาที่แรกก็อดถ่ายไม่ได้ครับ เพราะว่าวิวสวยมาก ด้านหลังคืออาคารมารีนนท์ครับช่อง3พระราม4ศาลพระพรหมอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม